โอเคผมสวัสดีผู้ชมทุกคนนะผมมาผมเจ้าแคทก็เดี๋ยวเอาเจ้าแคทออกงานก่อนนะผมก็ ผมว่าจะลองเอาไปขุดดูครับผมว่ามันจะได้ ของสมบัติหรือเปล่านะผม ก็เดี๋ยวไปลองขุดดูครับผมเอาอะไรอีกเนี่ยเดี๋ยวเอาไปลองขุดดูครับผม ถ้าขุดได้เราก็จะขุดครับผมถ้าขุดไม่ได้เราก็จะไปย้ายรถบดมานะครับโอเคครับผมไป เดี๋ยวเราลองขุดดูครับผมลองจิ้มดูนะครับจิ้มดูสักนิดนึงครับผม นี่แวบโอ้โห มันน่าขุดเหลือเกินไหนมันจิ้มได้ไหม ปึ๊บอ๋อมันขุดไม่ได้มันขุดไม่ได้อ๋อโอเคโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเอารถบดมากันเลย นะผมมันขุดไม่ได้ครับผมมันขุดไม่ได้นะได้มันได้แค่นี้ครับผมมันขุดไม่ได้ครับผมโอเคนะครับผมก็อย่าโลภนะครับก็อย่าโลภนะ <laughs> เงินก็เยอะอยู่แล้วอย่าโลภครับผมอย่าโลภนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะเอาแมคโครจอดไว้แล้วก็ไปเอารถบดมากันเลยครับผม โอเคจอดไว้ที่เดิมนี่แหละ โอเคเดี๋ยวเราจะไปเอารถบดมาครับผม รถบดแล้วก็เป็นรถอะไรอีกนะ รถบด รถบดกับรถลาดยางหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจว่า <coughs> มันจะขึ้นด้วยกันได้ไหมผมว่าไม่น่าจะขึ้นได้หรอก โอ้โหโอเค เลี้ยวไม่ได้ก็ไม่เลี้ยว รถแม่งกากชิบหายครับรถคันนี้ผมไม่ชอบเลยนะบอกตรงๆโอเคเราจะรถบดคันนี้ไปนะครับ แล้วก็รถลาดยางคันนี้นะครับผม รถลาดยางแคทผมไม่เริ่มไม่ชอบแล้วอ่ะเพราะว่ามันไม่มีหลังคามันไม่สวยอ่ะนะครับมันแล้วมันเป็นพวงมาลัยด้วยไงที่สำคัญ เป็นพวงมาลัยใครจะไปชอบวะ <laughs> ผมไม่ชอบนะครับรถที่เป็นพวงมาลัยนะครับ นะครับไม่ชอบนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมขับรถบดขึ้นเทรลเลอร์ก่อนนะครับ โอ้นี่ครับผมแดดร้อนๆก็มาอยู่ในห้องแอร์รถบดได้ครับผมเย็นมากเย็นสบายมากครับผมปื๊ดต้อง เลี้ยวขึ้นเลยครับผมเลี้ยวขึ้นเลยโอ้แรงมากแรงมาก โอ้โหสบายสบายครับผมสบายสบายชิวๆนะเบรกเอียกโอเค แล้วก็ล็อกครับผมล็อก ปังโอเคนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอารถไอ้นี้ขึ้นดู มันจะขึ้นได้หรือเปล่านะ รถลาดยางเนี่ย ถ้าขึ้นไม่ได้ก็ไม่ต้องขึ้นครับผมถ้าขึ้นได้ก็เดี๋ยวเอาไปด้วยกันเลยนะครับไปอีกโอเค ผมชอบนะรถลาดยางอันนี้สีสันมันสดใสดีอ่ะชอบมีสีเขียวสีเหลืองสีเทาโอ้โหปนกันสวยดี นะครับถึงมันจะคันเล็กก็ไม่เป็นไรครับผมก็มันก็ทำงานได้เหมือนกันนะ คันที่ใหญ่ที่สุดก็คือเป็นเจ้าแคทนะเป็นแคท ยี่ห้อแคทนะผม โอ้โอเค โอเคแม่โอเค บูโอ้โหขึ้นได้ไหมนี่ขึ้นได้ไหมนี่ ปึ๊บโอเคขึ้นได้ไหมโอเคได้ผมได้เบรกโอเคลองล็อกดูล็อกได้ปะ โอ้โหล็อกไม่ได้ เอาลองถอยมาดูดิถอยมาไกลๆดูดิล็อกได้หรือเปล่า ล็อกไม่ได้ครับผมล็อกไม่ได้นะมันทำไมมันขึ้นรถด้วยกันไปไม่ได้ เอ้ยจะโมโหแล้วนะเนี่ย โอเคแล้วเราเอารถคันนี้ warp ไปเลยแล้วกันนะผมก็ warp ไปเลยครับผมสมมุติว่าเราย้ายมาด้วยกันเนาะสมมุติ ก็สมมุติว่าเราย้ายมาด้วยกันนะผม <laughs> นะครับ ก็ warp มาเลยโอเคคันนี้ก็เดี๋ยวขนไปนะผม โอเค ไปเลยครับผมไปเลยสมมุติว่าเราย้ายมาด้วยกันนะผมเดี๋ยว ขอกลางวันหน่อยละกันนี่ครับผมไป โอ้อย่าบอกนะมึงวิ่งไปตอนเย็นอีกอะโอ้โห ขอกลางวันหน่อยลูกพี่ ขอกลางวันหน่อยอ๋อ โอเคผมได้กลางวันแล้วนะผมนะครับผมกลางวันบ้าบออะไรไปเดี๋ยวมันก็เช้าเดี๋ยวมันก็เช้านะผมเดี๋ยวมันก็เช้า นะครับผม นี่เห็นไหมพระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วฟ้าเริ่มสว่างแล้วเดี๋ยวมันก็เช้าผม เอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยไปเลย <laughs> ไม่ต้อง ขี่ไม่ต้องเขินละขับยากนะครับผมโอเคแล้วเราจะเอารถบดลงด้านฝั่งนี้แล้วกันนะครับ โอเคเบรกอีกโอเคนะผมปึ้ง รถบดนี่บดแป๊บเดียวผมบดแป๊บเดียวนะ ก็ถอยกันเลยไอ้รถทั้งรถบดทั้งรถลาดยางเนี่ยบดแป๊บเดียวผม โอเค ก็ถอยลงก็ไม่ยากครับผมถอยลงก็ไม่ยากนะครับ ไม่ยากเลย ก็เดินลงตรงๆนี่แหละนะครับผมเดินลงตรงๆเดี๋ยวผมจะ เดินหน้าบดแล้วกันนะผมเพราะว่าผมจะขับแต่มุมมองในรถนะครับ โอเคเบรก ชอบนะรถบดเนี่ย เปิดสั่นสะเทือนก่อนนะผมเปิดสั่นสะเทือนก่อนแล้วก็บดไปผม ค่อยๆบดนะผมค่อยๆบดนะ ค่อยๆบดค่อยๆบดค่อยๆบดโอเค อีก โอเคผมแล้วเราก็มาบดฝั่งนี้อีกนะผม แม่โอเค ปุ๊บปุ๊บปั๊บบดแป๊บเดียวผมบดแป๊บเดียวนะครับ โอเคโอ้ตรงนี้เป็นหลุมวะแมคโครมาขุดนะผมตกหลุมไหมเนี่ย โอ้ไม่มีตกหลุมเหรอฮะ ตกหลุมรักตกหลุมรัก <laughs> มันเหลือตรงไหนอีกเนี่ยทำไมมันแดงสีแดงเยอะจัง น่าจะตรงหลุมนี่แหละครับเดี๋ยวผมอัดตรงหลุมให้มันเยอะๆก่อนนะครับ ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าโอเคได้อยู่นะครับผมเหลือนิดนึงครับผมเหลือนิดนึงนะครับ โอ้ผมไม่ชอบเลยเวลาถอยหลังมันมองหันทางอื่นไม่ได้นะครับ มันล็อกอย่างเดียวเลยนะมันล็อกอย่างเดียวเลยนะ อ๋อนี่เหลือนิดนึงตรงนี้ มันสั่นสะเทือนหรือเปล่าเนี่ย มันปิดสั่นสะเทือนแล้วนะครับ อ๋อมันมองไม่เห็นเนี่ยเปิดสั่นสะเทือน โอเค โอเคเสร็จเถอะพี่เสร็จเถอะโอ้โหมึงนิดเดียวก็มาให้ <laughs> ตายแล้วนิดเดียวก็ไม่ให้อะไรวะ โอเคผมเรียบร้อยผมเราก็จะถอยขึ้นเลยนะครับถอยขึ้นไปเลย รถบดมันต้องถอยหลังขึ้นนะครับรถบดต้องถอยหลังขึ้นนะครับผม เบรกอีกแล้วก็เอารถลาดยางมาลาดครับผม ไปขับรถลาดยางเขาบอกว่าให้ขับรถลาดยาง อ๋อล็อกคันนี้ก่อนใช่ไหมโอเค รถลาดยางมาต่อยครับผม แต่แทนเอารถลาดยางขับไปบริเวณนู้นครับผมไป กันเลย ผมชอบนะขับมุมมองในรถเนี่ยมันดูแบบสวยดีนะมีกระจกด้วยนะ มารถลาดยางมาบริเวณตรงนี้ละกันนะครับโอเคก็มาจอดไว้ตรงนี้นะครับผม ปึ้งอ้าว เฮ้ยหายดิน้อง อ๋อเราจอดเลยครับผมเราจอดเลย ปึ้งโอเคผมเราก็ยืดออกครับผมยืดออกเดี๋ยวรอคำสั่งมันก่อน รอคำสั่งมันก่อนนะผมคำสั่งมันบอกว่า ให้บดเลยเหรอ ไม่ได้ไม่ต้องครับผมเขาบอกว่าให้ไปเอารถไอ้ รถที่มันไอ้เนี่ย รถขนยางมะตอยนะครับผม ก็นี่ครับผมคันนี้นะผมเคยใช้รถดำคันนี้แล้วผมมันไอ้นี่ อะไรล่ะมันแพงครับผมมันแพงกว่ารถคันนี้นะมันแพงกว่านะผมมันแพงกว่านะ โอเคแล้วก็ไปซื้อที่เหมืองครับผมไป เราอาจได้กี่นาทีแล้วนะทุกคนเพลินดีจังนะกันโอ้8 นาทีแล้ว โอเคเดี๋ยวเราจะลาดคลิปนี้ไปเลยนะผมลาดแล้วก็บทภายในคลิปนี้เลยนะครับ ก็ ไม่ทราบว่ามันเหลืองานกี่งาน บทอ๋อลาดแล้วก็บทเลยนี่หว่าอ๋อ แป๊บเดียวแป๊บเดียวผมเอาจบภายในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็ผมพยายามจะ ข้ามให้มันไวๆที่สุดนะเพราะว่าจะจบภายในคลิปนี้เลยนะครับงานสุดท้ายแล้วนะครับผม เบรกอีกโอเคมาอีกมาอีกอู้มาอีกโอเค แล้วก็เปิดฟ้าเหรอ น่าจะเปิดฝาก่อนนะผม แล้วทำไมมึงไม่บอกคำสั่งวะ นะผมแล้วก็กดซื้อไปเลยสันทานไหลเลยผมเอาเต็มเอาให้เต็มนะครับ ไม่เต็มภารกิจไม่ผ่านนะครับ ซึ่งแบบว่าอ๋อเต็มแล้วหยุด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 โอ้โห โอเคผมเราก็ warp ไปที่หน้างานผมจะ warp เอาเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียเวลากันไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาให้จบไปเลยไงนะครับผมบูนบูนก็ตอนนี้ก็เช้าแล้วผมเช้าแล้วนะครับ ทำไมรถเยอะจังนี่ฮะ โอ้โหทำถนนแค่นี้มันรถเป็นร้อยคัน <laughs> รถเยอะมากครับรถเยอะมากนะครับ รถเยอะจริงๆโอ้โหสุดยอดไปเลยครับแม่รถพี่แกนี่โคตรเยอะเลยครับ มาแต่ละทีครับผมบื้อดำครับผมดำบื้อโอเค โอเคครับผมลาดยางกลางเมืองเลยครับผม ก็ ทีนี้ก็ เลื่อนอันนี้ออกครับผม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวมันยังไม่ใช่เดี๋ยว อันนี้ไอ้นี้ยังไม่หายไอ้นี้ยังไม่หาย ไอ้นี้ยังไม่หายเลยสามเหลี่ยมเนี่ย เรา เราทำเราไอ้นี้ก่อนไง เรา โอ้โหทำไมมันไม่หายวะโอเคแล้วผมกดข้ามเลยแล้วกันครับผมที่จริงมันก็ต้องถอยมาแล้วปุ๊บถอยมาชนเนี่ยแล้วมันก็ต้องหายครับผมแต่ว่ามันไม่หายนะครับ โอเคแล้วผมกดข้ามเลยแล้วกันนะ จะมาสอนอะไรกูนักหนานี้ไอ้น้องอ๋อเนี่ยผมมันมาบอกดัมอะไรบ้าบออะไรอยู่ตรงนี้อะ มาบอกดัมบ้าบออะไรอยู่ตรงนี้ <laughs> เฮ้ย บ้าเนี่ย ที่จริงถอยมาว่าถอยมาแบบนี้มันต้องหายครับผมแต่ว่ามันไม่หายไงผมก็ดัมจ้วงไปเลย เนี่ยผม โอเคถอยมาดัมแบบนี้มันต้องหาย โอ้โห คนยิ่งรีบอยู่นะครับ โอ้โหแล้วแม่งข้ามไม่ได้ด้วยนะทุกคน โอ้ยตายแล้วเดี๋ยวผมขายอยู่ตรงนี้ออกก็ได้นะครับ ขายไม่ได้ด้วย ขายอะไรหรือเปล่า ขายไม่ได้ด้วยนะครับ อ๋อมันมีแต่ซื้ออย่างเดียวนะครับผม โอ้ยหัวร้อนว่ะ ก็คือมัน อ๋อมันลาดได้แล้วนี่หว่าเอ้ยไม่ใช่ มันบอกว่าให้ดัมแล้วก็ให้เทเนี่ยโอ้โห น้อง เดี๋ยวผมกดข้ามไปเลยแล้วกันนะผมก็ไม่ไหวว่ะ นะครับแม่งเอ้ยบัก <laughs> ภารกิจบัก โอ้โหทำภารกิจไม่ได้ เรียกภารกิจบักครับผม ช่างมันนะผมก็ถือว่ามันต้องทำตามคำสั่งอ่ะนะครับผม แต่ว่า ผมทำแล้วถอยไปที่จริงมันต้อง ตัว cutscene อ่ะมันต้องหายครับผมตัวคำสั่งมันต้องหาย แต่นี่มันไม่หายไงนะผมก็กดข้ามมันเลยครับผม แต่นี่มันไม่หายพอไม่หายผมก็ดัมจ้วงไปเลยสิ ผมดัมจ้วงไปเอาทีนี้เป็นการข้ามภารกิจซะงั้น <laughs> ก็ไม่ได้สิครับโอ้โห ช่างมันนะผมช่างมันนะ เราก็รู้อยู่แล้วผมว่าวิธีลาดมันลาดยังไงเนาะก็ทีนี้ก็เป็นงานบทครับผมเอาบทเอารอคำสั่งมัน เฮ้ยไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่เลยงานคำสั่งแบบเนี้ย ถ้าคนไม่รู้นี่ไม่รู้จริงๆนะผมไม่รู้ทำไม่เป็นเลยนะนี่ถ้าคนเล่นใหม่ๆมึงสอนบ้าบออะไรสอนไม่ได้เรื่องเลย สอนไม่ได้เรื่องเลยนะโอ้โห ขนาดเขาถอยมาอยู่ถอยมาปั๊บ ภารกิจไม่ reset ให้อีกโอ้โหเราจะไป ทำยังไงทีนี้ บ้าบอจริงเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราจะเหยียบบทตัวนี้ไปนะครับผม โอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะผมก็อาจจะไม่สมบูรณ์นิดนึงครับผม <laughs> เพราะว่ามัน เกมมันบั๊กครับผมนะครับอาจจะไม่สมบูรณ์นิดนึงครับผม ก็จบแล้วผมสำหรับการซ่อมมีแค่นี้ครับผมก็เป็นภารกิจหลักนะภารกิจหลัก ที่ให้เรามาซ่อมถนนนะครับโอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ ก็ต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายทุกคนนะผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับนะผมสวัสดีครับไปครับเดี๋ยวดูไปจนจบนะครับผมสวัสดีครับ